อาตมายังเชื่อว่าความเก่งกล้าของมนุษย์ ที่จะ ก้าวหน้าต่อไปข้างหน้านะ เขาอาจจะประดิษฐ์สิ่ง เครื่องมือหรือวิชาความรู้ ที่จะให้เกิดผลดีเป็นการแวดล้อมแก่เด็กตั้งแต่อยู่ในครรภ์ก็ยังได้ หรืออย่างน้อยก็ทางร่างกายให้เด็กมันมีร่างกายที่ดีตั้งแต่ตั้งปฏิสนธิในท้องในครรภ์ หรือว่าให้เด็กมันได้เกิดมาเป็นเด็กที่มีมันสมองที่ดี เพราะว่าเขาได้ให้การบริหาร ที่ดีตั้งแต่เด็กยังอยู่ในครรภ์ อย่างนี้เขาก็ยังทำได้ แต่เอาละเราไม่หวังมากถึงอย่างนั้นเพราะว่าคนส่วนใหญ่เขาไม่อาจจะทำได้ เอาแต่เพียงว่าถ้าได้คลอดมาจากท้องแม่แล้วก็ขอให้ได้รับการศึกษา ทันที ให้ดีที่สุดทุกขั้นทุกตอนแห่งวิวัฒนาการของคนคนนั้น ทีนี้บางคนก็ชักจะงงๆแล้วก็ได้ คือเมื่ออาตมาพูดว่าพอเด็กคลอดออกมาจากครรภ์มารดา ก็รีบให้การศึกษาทันที ให้ดีที่สุด ถ้าทารกนั้นมันจะรับได้ ถ้าท่านเข้าใจถึงขนาดนี้ก็ เข้าใจว่าการศึกษาให้ได้แม้แก่ทารกที่คลอดออกมาเดี๋ยวนี้แล้วก็ ย่อมแสดงว่าท่านเข้าใจความหมายของคำว่าการศึกษาถูกต้องถึงที่สุด เดี๋ยวนี้คนโดยมากเข้าใจคำว่าศึกษาศึกษานี่น้อยนัก คือไปโรงเรียนนู่นจึงจะมีการศึกษาเขียนอ่านในหนังสือหนังหา เรียกว่าการศึกษา ถ้ารู้จักการศึกษาเพียงเท่านี้แล้วก็ไม่สามารถ ที่จะฟังเข้าใจว่าเราจะให้การศึกษา แก่ทารกที่สักว่าคลอดออกมาจากครรภ์เดี๋ยวนี้ได้อย่างไร นี่แหละคือข้อที่เราจะต้อง ให้ความหมายหรือให้คำอธิบาย แก่คำว่าการศึกษาให้สมบูรณ์ การที่ทำให้มันดีขึ้น ทั้งทางกายและทางจิต ก็เรียกว่าการศึกษาได้ทั้งนั้น ลูกเด็กๆพอได้รับ พอคลอดออกมาก็ได้รับการแวดล้อมให้รู้จักทำอย่างนั้นให้รู้จักทำอย่างนี้ ที่เด็กเขาทำได้เอง นับตั้งแต่ วันที่คลอดออกมา เช่นดูดนมเป็น อย่างนี้ลูกหมามันก็ทำได้อาตมาเห็น มันจะมีอะไรที่มากไปกว่านั้น คือเขาจะต้อง แวดล้อมอบรมให้เด็กฉลาด มากออกไปกว่าที่เพียงแต่ว่าจะดูดนมเป็น หรือว่าถ้าดูดนมเป็นมันก็ยังจะต้องดูดให้ดีให้มีประโยชน์อย่าให้เกิดโทษ ทั้งทางกายและทางจิต แก่ทารกที่เพิ่งคลอดออกมา ขอให้ท่านทั้งหลายไปคิดดูเองว่า เรา จะแวดล้อมเด็กทารกที่เพิ่งคลอดออกมานี่ ให้ได้รับประโยชน์ มากที่สุดและดีที่สุดอย่างไร นั่นแหละเรียกว่าเราเริ่มให้การศึกษาแล้วตั้งแต่ขั้นแรกหรือตอนแรก แห่งวิวัฒนาการของเขา เด็กทารก ในชั่วโมงแรกคงจะลืมตาไม่ได้หรือว่ายัง ดูดนมไม่ได้มันก็ต้องรอไปตามลำดับแล้วจะใจกินน้ำหรือว่ากิน อะไรไปก่อนจนกว่าจะดูดนมได้ นี่เป็นโอกาสหรือว่าเป็นระยะสำหรับการศึกษาทั้งนั้น นั่นขอให้มันมีการความถูกต้องไปตั้งแต่ระยะนี้จึงจะเรียกว่า ไปตามลำดับทุกขั้นทุกตอนแห่งวิวัฒนาการ เดี๋ยวนี้เด็กทารกนั่นก็กินอาหารเป็นเด็กทารกนั่นก็นั่งได้เดินได้วิ่งได้ เล่นหัวอะไรได้ รู้จักมีอารมณ์รักอารมณ์โกรธอารมณ์เกลียดอะไรยิ่งขึ้นทุกที จนกว่าจะเป็นหนุ่มเป็นสาว ทุกตอนทุกขั้นตอนนี่จะต้องได้รับการศึกษาที่ถูกต้อง มันอะไรที่ทำให้เขา ได้รับความก้าวหน้ามีประโยชน์ ทุกขั้นทุกตอนนี้เราเรียกว่าการศึกษา รวมทั้งเรื่อง ในโรงเรียนด้วย ท่านทั้งหลายอย่าได้มุ่งมองไปยัง การศึกษาในโรงเรียน อย่างเดียวว่านั่นเป็นการศึกษา ถ้ามองอย่างนั้นแล้วมันจะโง่มากกว่าครึ่ง เพราะว่าคนเราดีได้ในทางจิตใจนั่น มันไม่ได้รับมาจากโรงเรียน อย่างเดียว และมันไม่ได้รับมาจากโรงเรียนมากกว่าที่เราจะได้รับจากทางบ้าน จากพ่อแม่จากพี่เลี้ยงจากทุกสิ่งทุกอย่าง ที่แวดล้อมตัวเรา เราไปโรงเรียนก็จะเรียนหนังสือเสียมากกว่าอย่างอื่น โดยเฉพาะสมัยนี้แล้วมันก็เรื่องเรียนหนังสือ แต่ที่เราได้รับจากสิ่งแวดล้อมที่บ้านนั้นมันมากกว่าเรียนหนังสือ โดยเฉพาะ อย่างยิ่งที่มีค่ามากที่สุด ก็คือสิ่งที่จะสร้างนิสัยใจคอ คือบิดามารดาหรือทุกคนที่อยู่ในบ้านในเรือนนั่นเขาเป็นอย่างไรเขาอยู่ด้วยจริตนิสัยมัญญาตอย่างไรนั่นแหละจะทำให้เด็ก เล็กๆหรือเด็กทารกนั่นมันเกิดมีนิสัยจิตใจอย่างนั้น นี่เป็นการศึกษาอย่างลึกซึ้งเป็นการศึกษาอย่างรุนแรงเป็นการศึกษาไม่ทันรู้ตัวหรือไม่ต้องรู้ตัว เราเกิดมาชาติหนึ่งนี่มีอะไรเป็นนิสัย มันก็เป็น สิ่งที่ได้ฝังลงไปแล้วตั้งแต่ยังเป็นเด็กๆอยู่ในบ้านในเรือน ก่อนที่จะไปโรงเรียนด้วยซ้ำไป